แฟนคลับช็อก ดาราหนุ่มพ่ายมะเร็งลำไส้เสียชีวิตในวัย 37 ปี ถือว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงเกาหลีใต้ เมื่อสื่อต่างประเทศรายงานว่าชองลิม ชุงลิม ดาราศิลปินหนุ่มมากความสามารถวัย 37 ปีที่เคยมีผลงานเพลงและซีรีส์อีกมากมาย อีกทั้งยังเคยมาโชว์ผลงานที่เมืองไทย ได้เสียชีวิตหลังป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ และจากไปเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคมที่ผ่านมาจากการเปิดเผยของทางครอบครัว สำหรับชองลิมถือเป็นดาราศิลปินที่แฟนเพลงเคป๊อปและคอซีรีส์เกาหลีต่างคุ้นหน้าคุ้นตา โดยเขาจบการศึกษามาจากสถาบันชื่อดังอย่าง Korea National University of Art มีฝีไม้ลายมือโดดเด่นมาตั้งแต่ก่อนเข้าสู่วงการบันเทิง ยังเคยปล่อยผลงานเพลงทั้งอัลบั้ม Step ในปี 2009 และอัลบั้ม Show Up ในปี 2010 และเคยมาโชว์ฝีมือในไทย นอกจากนี้ชองลิมยังมีผลงานแสดงซีรีส์ฮิตอย่าง I'm Sorry I Love You ผลงานจากปี 2004 ที่นำแสดงโดย โซจีซบ โซจีซับ นอกจากนี้ยังร่วมแสดงในซีรีส์ Dream ผลงานจากปี 2009 ที่นำแสดงโดย จูจินโม จูจินโม และคิมบอม คิมบุม สำหรับพิธีศพของชองลิมได้จัดขึ้นในช่วงเช้าวันที่ 21 กรกฎาคม ที่ผ่านมาณโรงพยาบาลย่านคังนำซึ่งทางครอบครัวเปิดให้แฟนๆเข้าเคารพศพอีกด้วย